ผมว่าแอบ
พยายามสร้างขึ้นมาทุกปีคือสร้างนางงามใหม่ขึ้นมาทุกปีฐานเก่าก็โอเคอาจจะชะลอโรยลาไปบ้างแต่ฐานใหม่ก็มาเรื่อยๆเรื่อย
แบบนี้ เนี่ยคือผมว่า
ๆแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้สักแค่ไหนนะ <laughs> เออ
ปี2 ปีแรกได้ คือไปดูทีวีไดเรกได้ เคสเดียวกันเลย
อืม
แต่ว่าทีวีไดเรกอ่ะมันไม่สร้างฐานใหม่ไง
เออเออ
อันนี้มันสร้างฐานใหม่ บอกว่า ดีจะดีอีกสักอีก2 ปีแหละ แต่ว่า long term อ่ะ
มันเนาะ
เกย์ตัวตายคืออะไรวะ
อ่า
แล้วเขาหมดตัว
เป็นจนตัวตายเสร็จอันเนี้ยมาสั่งผมทำรู้ไหมสั่งผมทำยาดม <laughs> บอกเอ้ยเอาจริงเลย <laughs> บอกทำไมใช้ยาดมอ่ะอ๋ออ๋อพอดีแฟนคลับบอกว่าอยากได้ยาดมเพราะว่า ซื้อจนหมดเงินแล้ว <laughs> เราก็เลยโอ้โหโหดเว้ย
เนี่ย น่ากลัวมากเลย
เออ
โมเดลที่ผมไม่เอาอ่ะมันโหดไป
เออ โอ้
โอ
เอ้อ เราก็เลยแบบโอ้โห
เล่นเกมเราเกมทำอะไรได้ลองเธอผมเห็นคุณแบบเนี้ย
อืม ใช่
มันแบบว่า hard sell เกิน
แล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่ขึ้น ค้าง ค้างกดยากครับ 2,400 อะไรนะโอ้ หลักอาหาร ธรรมนะเดี๋ยวผมรอดูงบคือตอนเนี้ย
อืม
พอเบรกราคาออกปะ เบรกลงอย่างนี้เลย
อันไหนนะ
ออกชั่น
อ๋ออ่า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 
คือยอดรถยนต์มือสองอะ
เห็นมันเริ่มดีขึ้นนะ
พีคแล้ว ใช่
นะมันเริ่มดีขึ้น
อันนี้ KKP มาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวพวกไอ้พวก
KKP ที่
non-bank จะเริ่มมา
อืม
คือ เวลารถยึดพุ่งออกมันพุ่งไอ้พวก non-bank แย่แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้ว
อ่า แย่เออ
พอไปดูกราฟออกดิ มันจะ
เห็น
ลงมาเหลือแปดู
ร ดเออรูดลงมาแล้วแบบโอ้โห
มีคนรู้ล่วงหน้าจริงๆเขาบอกกันแล้วตอนนี้คือ confirm แล้วไง
เออ
คือเทรนมัน move พอเทรนมัน move เสร็จอันนี้ non-bank เดี๋ยวมันทยอยมา KKP เขาบอกว่ายอดยึดรถอ่ะ drop แล้ว
อืม
peak ไปแล้ว
แล้วก็
มันจะค่อยมาจริงๆมีหลายตัวมากที่เขาเรียกมีอาหารสัตว์เลี้ยงหรือเนื้อสัตว์ก็ดีราคาทูน่าลง
อะไร เออ เออนี่ราคาหมูกับราคาไก่ในตลาดเริ่มขยับขึ้น เริ่มกลับมาดีแล้วนะ <laughs> หมูกับไก่
ใช่ ผมเคยบอกเขาเบียร์แล้วนะ
CP
เอ้ยไม่ใช่ว่าที่เขาเบียร์เฮ้ย
<laughs> ใช่
อะไรนะนี่
แต่ อันนั้นคือแบบว่า
มีชาร์จ
เริ่ม
มีชาร์จเลย
ไอ้พวกฟาร์มเล็กตายห่ากันหมดแล้ว
ใช่
<chuckles> ตอนนี้ราคาเด้งขึ้นมา
เฮ้ย เดี๋ยวราคาเด้งแน่นอน
ใช่ มาแป๊บเดียวเอง
มันต้องรอไง
ตอนนั้นไม่ใช่17นะ
ที่ไม่ถามผมเข้าไปอ่ะเฮ้ยผมฟังเสร็จผมไม่ซื้อ
17 17
ไม่ลงไหม
ไม่ลงไม่ลง
ผมไม่ผมเอาพวกนี้แล้ว CPF เดี๋ยวผมบอกเลยอีกไม่กี่เดือนอ่ะไอ้มาแบบเนี้ยมาจริง
อืม มา
แล้วอาหารสัตว์เลี้ยงก็เริ่มมา
อืม
เร็วคนที่คือแบบ คนต้องดูสมัยนี้มันเร็วมากเลยอ่ะ คือพอยอดสกอร์แล้วก็จบ 8-4เข้าครับเข้าเข้า เดี๋ยว ขอโทษครับเข้าเข้า ถูกเข้าครับถูกเข้า แต่ว่านักลงทุนสมัยนี้เร็วเข้าเบียร์แบบแป๊บเดียวมันแบบโอ้โห
เร็ว
มาทั้งแก๊งเลยนะมันไม่มีแบบมีใครลืมในทั้งแก๊งอ่ะแบบเผื่อมีใคร industry นี้เผื่อใครจะลืมไม่มีไปหมดเลย
ไม่มี ยกกลุ่ม
เชื่อป่ะคือแบบมันไวมากอะสมัยเนี้ย
แล้วก็วันก่อน มันมี เด็กมันแข่งไอตัวทีเฟก เสร็จแล้วคราวเนี้ย ระยะเวลาการแข่งคือ1 เดือนใช่ไหม ไอที่หนึ่งมันทำได้1,300%
ตัวจริงหรือว่าเกมจำลอง
เทรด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 จริงเหรอเฮ้ย ไอเราก็ไปถามมันว่ามันใช้มันดู indicator ยังไงของมันวะ อืม ไอที่สองจากจุฬา900กว่าเปอร์เซ็นต์
900
ผมพยายามจีบมันอยู่ว่าเนี่ย
ใครจีบเด็กเหรอ
ฮะไม่ใช่
เด็กเด็กกีฬา
เด็กเด็กเด็กจุฬา
อัดวิดีโอด้วยนะ
เฮ้ยเออดีดีดีแนะนำด้วย ไปด้วยไปด้วย
<laughs> เฮ้ยกำลังจีบให้มันมาทำ robot
อ๋อ
กับทำ
มันจะบอกเหรอเป็น
มันไม่ยอมบอกเฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวแบ่งกัน
สู้ เก่งจริงเก่งจริง
เออ
น้องพี่
คนนี้
มีให้ล้านหนึ่ง มาป่ะพูดงี้เลย
ไม่
พี่ให้น้องล้านหนึ่งน้องมาพี่ป่ะ
โอ้ ไม่แต่เดือนหนึ่งมันทำกำไรได้
ไม่พอ เดือนเดียวมาได้พัน
1,300% 13 เท่า
พี่ให้น้อง1,300น้องมาพี่ป่ะ
เราก็เลยแบบเฮ้ยโหมันเทรดได้ยังไงวะ
มันทำอะไรนะ
เจ็ดทีเฟก
เทรดทีเฟก
เทรดทีเฟก
ใช่แข่งเทรดแข่งอะเดือนหนึ่ง
เอาเหรอ
แต่เดือนหนึ่งมันอาจมันรู้ดวงหรือเปล่าไงมันต้องสักปี
โอ้โห
มันต้องสัก5 ปี
แล้ว
มันจะมีช่วง off form กับช่วงแบบ
เขา
ไม่เทรด
นี้ก็เลยว่าเราก็จะเอาไอ้แบบที่มันเทรดน่ะนะ มาจำลองแล้วก็ backtest ไปย้อนหลัง5 ปีถ้าเกิด backtest ไปแล้วแบบโอ้โหผลตอบแทนมันท่วมท้นทวีคูณ ไอ้วิธีมันนี่คือใช้ได้เลยล่ะ
ผมว่ายากมัน คือพอเรามันเดือนหนึ่งมันสั้นไป เราเลยไม่รู้ว่ามันแบบมันฟุกเปล่า เซ็ต บาสไปบ้าง
อ๋อ
ตอนแรกผมขายไปซื้อ XO ไง
เออ <chuckles> พูด
โอมัน แต่ว่า XO เนี่ย Q นี้ดีแต่ว่า Q2 ดีอยู่แต่ว่าปลายปีอ่ะ
เออ
มันจะมีเรื่อง BOI
อืมอ่าสิทธิ์ BOI หมด
เดี๋ยว มันมาใช่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวมันจะยังไงต่อผมก็มาหาคุณไกด์แหละ
แล้วก็
มันยังดี Q2 ดีนะ Q1 ดี Q2 ดีแต่ว่าพอ Q3 Q4 ผมมันจะ BOI จะหมดประมาณ Q3 Q4 ทีนี้กำไรมันจะ
อืม
ลง
อ่า
ผมมันจะโดนกดลงเยอะอยู่ กำไรหาย 10% แน่นอน
แล้วก็ พ่อพ่อชายรู้จักคนนี้ไหมธีรวุฒิที่เขาทำดีล
เป็นคน
วุฒิศักดิ์
เราไม่รู้จัก
ที่ว่าตอนนี้ก็อยู่ E4L
อ๋อ E4L
ไม่พอนั่นเสร็จเอาเป็นคน
ผมถ้าผมทำนี่
เป็นคนทำปิกนิก
ผมไม่พูดแต่ละตัวมันแบบ
โอ้โห
ใครวะเนี่ย
ไอเราไอชิบหายนี่มันพวกปั่นหุ้นนี่หว่า <chuckles> เข้ามาดีล
ขายของขายย้อมแมวขายชัดๆเลย
ไอเราก็เฮ้ยวุฒิศักดิ์ขาดทุนก็ไม่เหรอเขาบอกอ๋อเขาตอนเขาทำเขากำไรเพราะเขาซื้อนอกตลาด
มันเรื่องเยอะคดีมันเยอะ
ใช
แล้วพอ่ทำให้คลีนเนี่ย ผมว่าจ่ายค่าคดีเยอะมากเลย ผมคุยกับพี่หมอคุณศักดิ์อ่ะแกบอก
อืม
คดีเยอะมากทำผิดจริยบันแบบแต่เขาจ่ายมีทีมทนายแล้วก็แบบจ่ายเขาละ20,000แพทยสภาเนี่ยเขาจะเพิ่มค่าปรับแล้ว
อ่า อืม
โฆษณามันโฆษณาไม่ได้ไง
เออ
แต่ค่าปรับมัน20,000วุฒิศักดิ์มันก็เลยแบบ กูโฆษณาแล้วกูจ่าย20,000ซึ่งจะเองก็มาโมโหมากเลย
อืม
12นั่นแหละเขาว่าจะเพิ่มค่าปรับ
อ๋อใช่
ตอนนั้นก็มีความเรื่องนี้อยู่ เขาก็รีบ exit ไงออกไปเลย
เออ
เพราะว่าไม่อยากถ้าเจอเรื่องค่าปรับขึ้นมา เรื่องก้อนใหญ่เพราะว่าเขาบอกว่าไม่งั้นทุกคนออกนอกถนนหมดเอาคุณจ่ายแค่20,000ค่าปรับคุณโฆษณาได้
อืม อืม
เฮ้ยมันได้ไงอ่ะมันเป็นจรรยาบรรณแพทย์
เดี๋ยวใช่
ว่าคุณทำอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่ทำเนี่ยคนอื่นเขาเสียเปรียบ ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ แล้วคลินิกหลายที่อ่ะเขาบอกว่าถ้าแพทยสภาไม่จัดการบริษัทนะ
เออ
เขายอมจ่าย20,000เหมือนกัน
เออ
โฆษณา
อ้าวสวัสดีพ่อเล็ก <chuckles> Playmaker
หมดเวลาครับ